ครั้งหนึ่งนะครับ เคยมีคนคอมเมนต์ถามผมว่า 125S มีสายไฟออกมาจากคาบู2เส้น แล้วก็ สายไฟ2เส้นนั้นต่อไปหากล่อง CDI หรือกล่องไฟนะครับ เขาถามว่ามันทำหน้าที่อะไรแบบไหนนะครับ อันนี้ผมจะสรุป คร่าวๆให้นะครับ ผมขอเรียกมันเป็นว่า เซนเซอร์ หรือ TPS แต่เป็น TPS ของคาบูก็แล้วกัน เพราะว่ามันเอาไว้ตรวจจับเหมือนกัน ตรวจจับอะไร ตรวจจับ ลูกเร่งหรือลูกชักตัวนี้นะครับ ว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหน ตำแหน่งเดินเบา เร่งไม่เยอะ ไอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มันจะมีปลายนะครับ ปลายมันจะโผล่เข้าไป มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ คืออยู่ตรงนี้มันจะเป็นจังหวะว่างอยู่ แต่เมื่อไรที่เราเร่งเกินนะครับ เวลาเร่งปุ๊บ ลูกเร่งมันจะยกสูงนะครับ มันก็จะมาเจอช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็คือช่วงที่ดันให้หน้า contact ของสวิตช์เนี่ย มันทำงานนะครับ ทีนี้กล่องไฟรับรู้ได้ว่าคันเร่งมันอยู่ในช่วงไหน